หากท่านผู้ชมกำลังรับชมคลิปนี้หรือคลิปไหนๆอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือถูกใจขึ้นมานะผมก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์ใต้วิดีโอกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วนะฮะก็อย่าลืมไปกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามผลงานชิ้นใหม่ๆของผมนะครับตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time TV นะครับวันนี้จะมานำคลิปอะไรจะนำคลิปรีวิว Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.2.0.15 กันนะผมนะฮะหรือ Minecraft เวอร์ชัน1.2 Build 5 นั่นเองครับผมนะฮะ ซึ่งใน Minecraft เวอร์ชันนี้มันได้มีการอัปเดตอะไรใหม่ไหมก็คือมีครับผมนะแล้วก็จะเป็นการแก้บั๊กนะฮะแล้วก็มีการอัปเดตใหม่นั่นแหละนะครับซึ่งผมจะพูดมันจะมีผมพูด2อย่างคร่าวๆแล้วกันนะผมนะครับ โดยมีอันแรกคือเขาอาจจะรู้ไปบ้างแล้วผมกับInventory ครับผมอีกอันหนึ่งจะเป็นการอัปเดตลับที่ซ่อนใน Setting ครับผมนะฮะเราจะมาเริ่มจากในการอัปเดตที่อยู่ในส่วนของ Inventory กันก่อนนะผมนะครับ นี้ผมก็เข้ามาอยู่ในโลก Minecraft แล้วผมนะฮะซึ่งผมจะให้ดูว่าผมอัปเดตใน Inventory ผมคือเรากดเข้าไปที่นะ Inventory Creative นะฮะนี่นะผม ปุ๊บโอเคมันก็จะขึ้นหน้านี้ปกติครับผมนะฮะแต่ผมจะให้คุณสังเกตดีๆผมคือตรงนี้ผมมันจะมีหมุนเครื่องหมายบวกเข้ามาผมนะซึ่งกดนี้ทำอะไรได้ผมนะปุ๊บ ทีนี้กดเข้าไปก็คือนะ Inventory เราจะขยายขึ้นนั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะผมนี่ก็ใช้ได้ทุกหน้าเลยผมนะปุ๊บปุ๊บเนี่ยน่าจะขยายใหญ่ขึ้นนะผมนะครับนี่โอเคจะเป็นฟีเจอร์ที่ใครก็จะรู้ไปบ้างกันแล้วผมนะครับนี่นะฮะสำหรับฟีเจอร์นี้แล้วก็ถ้าเรากด ปิดตรงนี้กดยังไงไปเนี่ยมันก็จะมีปุ่มมาคำถามตรงนี้ขึ้นมาด้วยผมปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปดูมันก็จะไป หน้า how to play นั่นแหละผมนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับผมนะที่ผมยังไม่ได้พูดผมบอกไปว่ามันมีอัปเดตลับๆนะฮะอาจจะไม่ได้ลับหรอกนะครับผมแต่อยู่ในการทดลองเฉยๆนะครับซึ่งมันจะอยู่ใน setting ครับผมซึ่งโอเคเราส่งเข้าไป setting กันละกันเลยครับผมนะครับปุ๊บนะฮะที่ setting นะครับ ใหม่ของอัปเดตใหม่ที่ว่านี่มีใน setting มันจะอยู่ในส่วนของวิดีโอครับผมนะครับนี่วิดีโอครับผมปุ๊บเข้าไปนะครับ ไหนคุณเลื่อนลงมาที่ตรงนี้ครับผมจะเจอกับคำนี้ครับผม Plutonium Mode ครับผมนะฮะซึ่ง Plutonium Mode คืออะไรผมจะเอา Changelog ให้อ่านขึ้นให้ดูครับผมนะฮะก็คือ Plutonium Mode เนี่ยจะคำแปลนะฮะผมจะแปลฟังว่าอันนี้คือมันจะช่วยเพิ่ม FPS สำหรับในเครื่องบางเครื่องครับผมนะฮะซึ่งเครื่องผมนี้ผมก็ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าผมนะฮะแต่มันก็เขียนว่ามันเพิ่ม FPS นะซึ่งอันเนี้ยมันเป็น experimental คือระหว่างการทดลองอยู่กับผมนะฮะเราก็จะมาลองกันนะผมว่ามันจะช่วยเครื่องเราขึ้นจริงหรือเปล่าผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองกันนะผมปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ รู้สึกว่ามันจะ FPS จะขึ้นไหมผมก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่รู้สึกมันแหลกๆขึ้นนิดนึงครับผมนะฮะรู้สึกว่ากินเมมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปรีวิว Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.2.0.15 หรือ Minecraft 1.2 Build 5 ผมนะครับหากใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากเดี๋ยวผมจะรีวิวไว้แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ Changelog ไว้ใต้คลิปกับผมนะครับแล้วก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากๆกด subscribe สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย